ขุมทรัพย์ตั๊กแตน ชลดาซื้อบ้านให้ผู้จัดการหลังละ 3 ล้าน เป็นศิลปินที่เรียกได้ว่ามอบสิ่งดีๆและเรื่องราวดีๆให้คนรอบตัวเสมอ สำหรับตั๊กแตน ชลดา พบพรภาคิน ที่ล่าสุดได้ตัดสินใจซื้อบ้านราคา 3.5 ล้านบาทให้กับหวาน ผู้จัดการส่วนตัวที่ดูแลเธอเป็นเวลานาน และดูแลคิวงานอย่างต่อเนื่อง โดยในคลิปของตั๊กแตนเธอได้เผยว่า ปีนี้หวานหวานได้รับของขวัญชิ้นที่ใหญ่ที่สุด และปลายเดือนมกราคมนี้ตั๊กแตนได้ซื้อบ้านมูลค่า 3.5 ล้านบาทให้เธอ จนผู้จัดการอย่างหวานมีอาการตกใจทันที ซึ่งคลิปดังกล่าวมาพร้อมแคปชั่นว่า รางวัลสำหรับคนทำงาน 25 ชั่วโมง The Best Manager และล่าสุดตั๊กแตนได้เผยภาพบ้านภายในและภายนอกพร้อมแคปชั่นว่า รางวัลสำหรับคนทำงาน 25 ชั่วโมง ปีนี้ตั้งใจที่จะให้เธอจริงๆ ที่สุดผู้จัดการของแตน ขอบคุณที่เป็นทุกอย่างให้นะ ยกเว้นสามี จนหลายคนร่วมยินดีสำหรับปี 2565 ตัวของตั๊กแตน ชลดามีผลงานเพลงออกมาถึง 16 ซิงเกิลในลิขสิทธิ์ของตัวเอง ซึ่งก่อนวันสิ้นปีที่ผ่านมา ตั๊กแตนได้ปล่อยเพลง สามีรีเสิร์ฟ ผลงานแนวสนุกๆออกมาเซอร์ไพรส์แฟนๆที่ติดตามเธอด้วย นักร้องลูกทุ่งสาวมากความสามารถ ตั๊กแตนพบพรภาคิน หรือตั๊กแตน ชลดา เจ้าของเพลงฮิต โคตรเลวในดวงใจ บ่งึดจักเม็ด โคตรเลวในดวงใจ สอหล่อสอแหล่ ศาสตร์ไล่โสด และล่าสุดกับเพลง ข้ามสะพานความคิดถึง ที่ก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เปลี่ยนจากลุคสาวหวานมาเป็นสาวเซ็กซี่ จนโดนดราม่าอยู่ไม่น้อย รวมทั้งชีวิตการแต่งงานที่ไม่สมหวังดังที่ตั้งใจ แต่สุดท้ายเธอก็ข้ามผ่านอุปสรรคทุกอย่างมาได้ พร้อมกับทำเพลงดีๆออกมาให้เราได้ฟังกันอย่างต่อเนื่อง ถึงจะโดนดราม่าหนักแค่ไหน แต่เพลงที่เจ้าตัวทำออกมาแต่ละเพลงก็ฮิตติดลมบน การันตีได้จากยอดวิว 100 ล้านวิวแทบทุกเพลง ล่าสุดตั๊กแตน ชลดาที่ตั้งใจทำงาน ทั้งร้องเพลง ขายของ เรียกว่าสร้างเนื้อสร้างตัวจากหยาดเหงื่อของตัวเอง ก็ขอซื้อของขวัญให้กับตัวเองบ้าง โดยตั๊กแตนจัดหนักจัดเต็ม ซื้อทอง ทั้งสร้อยคอ สร้อยข้อมือ ควักกระเป๋า 200,000 บาท